สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสมองสุบอนพบเพาะกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง แม่เจ้าสียังมาลงบัดนี้นะ เอาสียังมาลง
สีเขียว
มันคือบ่เป็นเขียวซะ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ
จองเถื่อลงสีเลยพี่น้องเอ้ย โพดโพงโง่หมกอื้อ เมนูนึ่งปลาแม่น้ำของ นะท่านในล่าง กินเฉย
มันไปกินปีกน้ำแม่บักเทศเด้อ
มันบ่ออก มันยังออกสีอันนี้คือเก่า มันบ่ออกสีเขียว ในเดียวหนึ่ง
นี่คือเนาะ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อนึ่งปลา กองแมลงผลว่าเห็ดก็คือแล้ว อันนี้เราก็อยากหูแล้วบ่ได้ก็เราสิออกปากช่อง
ได้อยู่นั่นแหละ ป่าเขาลงไป
สีมันก็แล้วแต่มัน สาวอะ
แล้วแต่ไผแล้วแต่อ้าย นัวคักเอาเลย
เอาเป็ดเอาไก่นั่น
นี่คือคันดอกเจ้าคือแนวนี้นะ บ่มีผู้เอาไว้ให้นะ บ่ทันพวกหาขาย
เออ บ่ทันนะ
ปลานะ ของพวกเขาไปซื้อมาขายเขาไปแต่ดึก
บ่เขาก็เอาใหม่เลย
กับพวกอยู่ไทยเขาก็ขวมมาเอาคือกันนะ ก็แห่งขี่เฮือหาเอาโลดพวกน่ะ
อยู่ข้างนะ
ขี่เฮือเลาะหาเอาโลด ตำหมากแตง
ไม่ทำมันตาก
ปลา2 โล ปลาหน่อยแล้วก็
ครับแน่นอน
เฮาก็ตากจักโตเฮาก็นึ่งสามโต คันป้าอยู่ยังวะ ให้ป้าแล่นลงไปซื้อขึ้นมาไว้ให้แล่นไปเอา ไปปักสองแล้วก็สิไปแต่เช้าแท้บ่ ไอ้หิกอะ
อืมไม่ได้ก็จะเจ้า
มาแต่ที่สว่างมาจังเลย
ของเห็ดรอบแรงของเพิ่น น้ำกระป๋อกระปุ่นค่ะ
แต่บัดเชิญ
หับอยู่วัดอยู่บ่บัดเจิญ
อืม
ยังบ่มีแต่ไม้เฮ็ดประตูบัดนี้ ปลูกจะต้นตะกบล่ะถูดไปถูดมาโลดบ่
เนี่ย
เอาผ้าไปเหี่ยมาอัดถูดไปถูดมาโลดบัดเข้าห้องน้ำแล้วก็ถูดไปอัดไว้
ล็อกไว้หรอก
มันออกแล้วก็ถูดออกมา เอ้ยนอนน่ะซื้อจิหล่อ ตัวจำปูมือบ่มือนี่
หล่อ มันคือตัวง่ายครับ
จิหล่อเซ่เขาเจ้า มันจิหล่อบ้านเฮาเขาเจ้าว่าจิหล่อเซ่
มีแฟลชบ่
แว่บ่
มันจะรถคือ
แว่ออกมาว่าอีแม่บ่จ๊ะ
กินข้าวเฮ้ย มายัง
มาเอาเจ้า เมื่อบ้าน
เอา เอาไปใช้
เมื่อบ้าน
เอาเมื่อให้ยัง
บ่จ้าง
หืม
จ้างมาอีแม่
มากินข้าว
มาเลยไหม
กินกันยัง บ่อยากแล้วค่ะ
ปลาหนึ่งฮะ อ้าวสิบอยากให้มัน
ปลามากินน่ะไหม
เขาอิ่มเลย
มากินกันยัง
กินกับไข่อะ
โอ้ยกับไข่ ลองปลาหนึ่งเนาะ
บ่กินหลายดอก
ฮะ
บ่กินหลายดอก
ไปเตรียมไปกินชิ้นมันเราซีสว่างเลย
อืม
ฮะ
อืม
เอา
ไปงานไพ่บอกในตี้สีน้ำลัง
อืม
บ่สิเบื่อ
เอาแล้ว เพื่อนกับเพื่อนท่านเข้าเลย หมุนมันเข้าวันนี้แล้วเนี่ย เขาวันมากินเหรอวะ
บ่มีแล้ว
แน่
เพื่อนกับเพื่อนเพื่อนอีใช้เด็กแต่ว่า
เออ เอาเยอะแบบนี้เขาก็มากินท่านเจ้าแล้วแบบนี้บุญชาติเลย
เบิดแล้วบุญบันเฮาปีน
จังว่าแล้วบุญมันเท่าเบิร์ดแต่แล้วไปกินรถแบบนี้ วันนี้เขามากินแล้ว ก็สิลงไปเยอะค่ะ
ลงผ้าหรือซื้อบ่เขานะ
ฮะ
ลงผ้าหรือ
ไปเอากระปุ่นมากินได้เลย
จังหวะเขามันอยู่ข้างใน
ไปสายเดี๋ยวจังสิบ่อยู่เฮือนไอเทียนน่ะ
มันก็ยังอยู่เที่ยง
ท่ม ท่มอยู่ใครอยู่เทียนอยู่บ่ทำได้แล้วครับท่มใครอยู่
มันก็มาแหละบุญบ้านมัน
มาฮะเบื่อทำให้กินฮะ
เบียร์ยำสิกิน
เอา มันอะไรได้คันได้กินในเฮือนมันนะ เห็นว่าปีก่อนนะกะ มันกินแน่น น้องน้ำเย็นมันนะ เบิดมือเบิดคืน
เพราะนี่คือมาในเที่ยงนี่นะ
บ่ มันติดแอร์แฮะ
ติดแอร์เด้อ
หึ
มาสนามเย็นๆเออ
ติดแอร์บ่ เงินกับบ่มีนี่แหละ
เอาเงินมา
อันแม่อันแม่ได้ผัวก็ลูก
เงินบ่มี เฮ็ดจั่งใด๋
เอามาดูตาย
อืม
ว่า มาตาย
เดี๋ยวแต่มันกัดขาได้
เสียปวดคู เสียแต่ก้างลาย
เดี๋ยว
บ่ซ้ำกันน่ะนะ ของน้อยของใหญ่
ไปหาตรวจว่าเดือนเนาะ
สูงซื่อ
ฮะ
ตั้งโทน่ะ ปิ่นหนามาทางนี้เลย
มาไหม ดึงกระพาถ้าพูดอยู่แล้ว ยิ่งเขาเรื่องนี้ตรงนั้น
ปิ่นมันเนี่ยนี่
มันท่อมัน คือเก่าแล้ว
บ่
ลูกบ่ได้เอาท่ออันนั้นอัน มาใส่อันนะบ่
ท่อตัวใด
ท่อน้อยๆใส่
ท่อน้อยเฮา
เดี๋ยวในตารางเขานี่ก็ได้นี่
คือว่ามีอยู่ แต่อันเดียวก็พอ
ถ้ายังซ้อนน้ำเสียนะ
เออ
น่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะเอาท่อ
ในท่อนะ
บ่แล้วนะในหัวเสาเนี่ย
ไง
มันสิเป็นไง ท่อเสาหา
ท่อ18จำ
เอา
ได้เลยพี่น้อง